สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้พาทุกท่านมาเข้าสวนนะคะสวนทุเรียนสวนมังคุดแล้วก็สวนลองกองค่ะเห็นไหมคะเนี่ยลองกองวันนี้นะเราจะมาดูวิธีการเก็บมังคุดแล้วก็เก็บทุเรียนค่ะ
ดูสิคะลองกองลองกอง
เพื่อนสาวสวัสดีค่ะคุณนายแขก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพิ่งเดินทางมาจากที่ไหน
เพิ่งเดินทางมาจากมาเก๊าค่ะ
ลงเครื่องแล้วก็
เพิ่งลงเครื่องแล้วก็มาเลยค่ะ
ลงเครื่องแล้วก็มาระยองเลย
จ้ะลงเครื่องแล้วก็มาระยองเลยเพื่อนสาวน้องแดงไปรับมาเที่ยวระยองค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกที่มาเที่ยว
ค รั้งแรกนะ
ขอบคุณนะคะที่พามา
โอเค
<chuckles>
วันนี้เราจะมาดูวิธีการเก็บทุเรียน
จ้า
และดูสิดกมากเลย
ใช่
โอ้โห้
โอ
ผู้ชม
ลูกเต็มต้นเลยอ่ะ
ลูกดกมาก อันนี้เก็บได้แล้วเหรอเนี่ยเก็บได้แล้วเหรอเจ๊ อันนี้ยังไม่แก่เหรอคะ อ๋ออันนี้คือขึ้นไปผูกเชือกไม่ให้กิ่งเขาห้อยลงมาใช่ไหมคะอ๋อ
เดี๋ยวกิ่งมันจะหักไง
เดี๋ยวกิ่งจะหักอันนี้ยัง
อุ้ยดกดีจังเลยอ่ะ
อีกนานไหมคะเก็บได้ ปลายเดือนเป็นรอบสุดท้ายใช่ไหมคะอ๋อ อุ้ยลูกโด่งมากเลยอ่ะ
เนี่ยหมดลูกมังคุดให้เต็มเลยดกดกดกเนี่ยจะ เต็มต้นเลยเขียวอือเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน
โอ้โห
มาเจ๊มาดูนะ
กัดไหมคะกัดไหมคะ
ฮะ เดี๋ยวหนูดูตรงนี้ก่อนดูมังคุดก่อน อันนี้คือจะไปส่งใช่ไหมคะ เอาไปส่งตลาด
โอ้
อย่างเงี้ยเราก็สามารถ อันนี้ก็เก็บได้แล้วใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยคือเขาแก่จัดแล้วแล้วก็ไปสุกถึงคนกินเลย
อ
ผู้บริโภคืซื้อไปบางท่านนะบอกว่าทำไมแบบนี้เก็บได้แต่จริงๆแล้วเขาแก่จัดแล้วนะคะคือสามารถเอาไปสุกที่บ้านเราเนี่ยเพราะว่าระยะเวลาขนส่งเนี่ยต้องมี2
ม
วัน2 วันแล้วก็กว่าคนจะซื้อไปทานอีก
อืม
อย่างคนซื้อก่อนก็จะเลือกเอาลูกดำๆแบบนี้นะคะ เนี่ยอย่างถ้า
ส่วนมากคนจะเลือกเอาลูกดำๆเนาะ
ขายช้า
ว่ามันสุกแล้วว่ามันหวานเนาะ
ไอ้นี่ก็จะสุก่ทันนะคะ
ใช
เขียวยังกินไม่ได้
เออ
อันนี้ออกจากสวนราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็ต้องมาดูหน้าลงนู่นว่าเขาคัดเท่าไหร่ราคาไม่ตรงวัน
แต่ละวันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ตอนนี้มังคุดมันลง
อ๋อ
ช่วงนี้มังคุดลง
ใช่ราคาไม่เท่ากัน
อืม
นี่นะคะโอ้โหเยอะเยอะอยู่นะตะกร้าหนึ่งเนี่ยจุได้กี่กิโลคะ
20 กว่าโล22 23
20 กว่ากิโลนะคะตะกร้าหนึ่งเนี่ย อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ เนี่ยลูกกำลังกินเลยนะคะผู้ชมค่ะเนี่ย
อืม
ลูกกำลังกินเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเพื่อนสาวจะเอาคนละตะกร้าหรือไง
เออ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้
คะ
พรุ่งนี้ก็เก็บที่บ้านนะ
เออ
<laughs> อ๋อที่บ้านมี
เนี่ยวันนี้เด็กก็ไปเก็บกัน
อ๋อ
เออที่บ้านมีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ซื้อกลับไปอีก
อ๋อพรุ่งนี้คนงานก็เข้าไปเก็บที่บ้านใช่ไหมคะ มาส่งสวนนี้ก่อน
เออ
บ้านเรา
อยู่บ้านอ๋ออยู่ที่บ้าน
โอ้ยแดงเถือกเลย
เก็บยากไหมคะมังคุดเก็บยากไหม
เหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เออ
บอกอ่ะจะได้มาก็บอกว่าทีแรกบอกไม่มีอ่ะ
ไม่ยากเนาะอ๋อ
ฮะ
ทีแรกบอกยังไม่แก่หรือว่าไงนะ
อันนี้คือแผนก
เงาะ
ลุงบอกก็ยังไม่แก่
เก็บโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ ไม่ได้พูดเลยว่ะ
<laughs>
พูด
ก็ลุงบอกก็ยังไม่แก่เงาะอ่ะ
จะสั่งเงาะทีแรกจะสั่งเงาะบอก
เออ
ยังไม่แก่เลย
มันมีน้อย
มันมีน้อย
เดี๋ยวไปดู
เออ
มีน้อย
ก็เก็บได้เท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้น
เดี๋ยวเราก็ซื้อเพิ่มเราก็ที่ลุงเขาเก็บได้ให้ไหนเราเดี๋ยวเราก็ซื้อเพิ่ม
ก็ถึงได้ไปเอาโน่นไงหมายถึงถ้าจะเอาทีแรกนะที่บอก
เออเอาไปเลี้ยงพระเอาไปแจก
อ๋อ
พี่แจกน้อง
อ๋อก็เร็วอยู่นะเนี่ย เอามาเปลี่ยนตะกร้าเฉยๆแล้วก็นี่ก็ยกขึ้นรถเลย ก็
จะจับเป็นกิโล
ตะกร้าหนึ่ง
เขาเก็บเป็นกิโล
เก็บอ๋อจ้างเก็บเป็นกิโลเหรอคะ
โล7 บาท
อ๋อนี่จ้าง โลละ7 บาท
อ๋อเก็บโลละ7 บาท
อุ้ย ขนาดแค่ค่าจ้างเก็บนี่ยังโลละ7 บาทแล้วนะ
เอามาเฝ้าสวน
อุ้ยวัน
เอาก็ได้เยอะเหมือนกันนะโลละ7 บาทเขาเก็บได้เยอะเขาก็ได้เยอะเนาะ
หนึ่งก็เก็บได้เยอะสิเนี่ย
6,000 กว่าบาท
เอามา ดูสวน
เออมารับจ้างเก็บ
รับคนงานไหมอะ
รับ
มารับจ้างเก็บ
มารับจ้างเก็บเออกิโลละ 7บาท
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้เก็บต่อเลย
<laughs>
49 3 4 5 4 4พอนะ
ยกขึ้นรถแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวแลนมาสมัครได้ไหมคะ
ได้แรงก็ได้
ได้ อ๋อได้นะ
คนอื่นไม่เอาอะเอาแรงกับคนสวยน่ะ
<laughs> นี่นะเอาเพื่อนนี่ใช่ไหมคะคนอื่นไม่รับนะ
เดี๋ยวคนนู้นเขาจะกลับมาเกาแล้วเขาไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวหนูมาช่วยเก็บ
5 4 4 9
อย่าหาว่านะรับจ้างมาทุกอย่างแล้วอะ
อืม
ตัดอ้อย
หุยได้ดีนะเนี่ยเธอ
โอ้เนี่ยลูกอย่างเงี้ยกำลังสวยเลยเนี่ย
เนี่ยลูกเล็กเงี้ยนะ
ไม่
เจ็บ
เนื้อ
เม็ดมันไม่เยอะไงเ
เปลือกบาง
ใช่
ออเนี่ย
เนี่ยเปลือกบางใช่ไหมคะ
เนี่ย
อม
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอยากรู้ว่าข้างใน
ให้ดูตูด
มีกี่เม็ดเนี่ยให้ดูตูด
ให้ดูตูด
ดูจุกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ใช
เอาไม่ใช่เหรอ่คะ
ใช่ลุง
เถียงสวนนี่ เห็นเขา
เออ
ใช่
เวลาแม่ค้าเขาบอกอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยแต่มัน เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแกะออกมา
ใช่ใช่เวลาเราเลือกเราก็ดู ตรงตูด
มันเหมือนกันอะไรนี่กี่เม็ดเนี่ย3 3 6 7นะ
เนี่ย 7เดี๋ยวลุงนับเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูลองแล้วหนูเคยดูแล้วอ่ะนับเนี่ยเห็นไหม
7
2 4 6 7ใช่เป็นอย่างนั้นจริง
อะไรกันล่ะคะ
อ่ะมาดูอันนี้มี เท่าไหร่
มี6
มี6 2 4 6อ่ะลุงแกะมา6จริง จริง
แล้วก็บอกให้เวลาซื้อ
จริงๆนะเห็นไหม6 ไหม
ให้เอาลูกนิ่มๆ
อ้าว
2 4 6 ไหม
อย่าไปเอาลูกแข็งสวยนะ
จริงค่ะแม่นแม่นเลยค่ะ
เม็ดสวยนะ
ชาวสวนยังไม่รู้เลย
จ้ะให้ดู
จริงค่ะจริงจริง
เขาบอก
สวยมากเลยอ่ะ
บางคนเขาบอกมา
เพราะแม่ค้าเขาบอกมา
เรื่องจริงเลยไม่มีพลาด เม็ดไอเม็ดรีบๆอ่ะยังนับเลยรวมในนั้นเลย
ใช่ใช่ ให้ดูตรงตูด
เม็ดรีบๆใช่ โอ้ยวันนี้มาคุ้มมากเลยค่ะผู้ชมค่ะดูค่ะ
อืม คุ้มจริงๆ
สวยปะเนี่ยนี่พุดไปกินใส่ถุงนั่นเยอะ
อันนี้กี่กิโลคะ
ป้าให้เลือดดำๆกิน
ถุงไหนคะนี่
ได้เลยหยิบได้
อ๋อเลือกดำๆกิน
เอาไปวางเถอะ
เหลือปัญหาอะไร
ตอนนี้ช่างแล้วนี่เขาคอยมันช่างแล้ว
จะเหลือจะฆ่าเธอเลย
เอาดำกินน้ำเขียวได้กินได้ไง
ลุงขนาดขาลุงไม่ค่อยดีลุงยังขับรถเก่งนะเนี่ย
โอ้ยลุงขับเก่ง
อืม
เอายังไงเลือกลูกดำๆแบบ
เอาลูกดำๆเนี่ยเอาลูกแบบเนี้ย
เอาลูกดำๆเอาไปกินก่อน
เอาไปนั่งกินก่อน
นี่เหรอ
กินคืนนี้
เอาไปนั่งกินที่รีสอร์ทอ่ะ
ไปนั่งกินรีสอร์ท
เมื่อกี้ลุงให้หนูดูอะไรคะที่ว่าลูกดก
ทุเรียน
ขนุนป๊อดโถ
ๆแล้วต้นหนึ่งเนี่ยได้เยอะสุดเนี่ยประมาณกี่กิโลคะ
โอ้โหเต็มต้นเลยอ่ะ
เดินเข้าไปเดินหัวยาวอ่ะ
ดกสุด
คนต้นนี่
ดกสุดนะลุงได้ประมาณกี่
ไม่รู้หรอก
โอ้โห เข้าๆไปได้เหรอคะ ผู้ชม
โอ้โหดกมากเลยอ่ะ
นี่เก็บไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
อ๋อนี่ยังไม่เก็บ
โอ้ต้องขึงกิ่งไว้เลยอ่ะกลัวกิ่งหัก
ใช่ดูสิพี่แขกเยอะมาก
ดกจริงโอ้ยน่าภูมิใจเนอะ ปลื้มใจนะถ้ามันติดแบบนี้เนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยผู้ชมมองเห็นไหมคะมองเห็นในลูกทุเรียนไหม
ติดแบบทุกกิ่งเลยอ่ะ
ดกมากเลยต้นเนี้ยเนี่ยดูสิ
โอ้ย
วันนี้พาผู้ชมมาเที่ยวระยองนะคะอำเภอแกลงค่ะเนี่ยแล้วก็มาบุก
โอ
สวนทุเรียนกั้น แต่เรามาถึงที่นี่เย็นแล้วเขาเก็บเสร็จแล้ว
อ๋อรุ่น 3 แล้วอันนี้
ไปดู แบบสีมาทั้งสีนึง
โอ้ยสุดยอด
มี 7 ไร่ตรงเนี้ย
อันนี้ใกล้สุกอย่างเนี้ย
อันนี้รุ่น3แล้วอะ
รุ่น3เนี่ยมีขนุนแบบนี้เหลืองแบบนี้
จากต้น อุ้ย
อะไรอ่ะ
ทุเรียนหล่น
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 ไหน
เนี่ย
ไหนดู
เนี่ย
ไม่ใช่เงาที่
<laughs> เงาเขาทิ้ง
อะไรเธอ
เขาบอกไม่ใช่
หล่นมันอ้าเลยอ่ะมันสุก
ก็ถึงแล้วเราไปอ่านที่ป้า
มังคุดก็ดกดูดิโหมังคุด
พอยังเธอพอแล้วไปกินกัน
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปนั่งกินที่โรงที่รีสอร์ท
กินยิงมันแล้วกันหน่อยป้า
นั่งกินที่รีสอร์ท
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ทุเรียนก็มีอีก
อืม หวานเจี๊ยบเลย
ไปเลือกดำ
เดือ
หวานเจี๊ยบ
นั่นแหละเลือกดำเลือกดำ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ไอ้ได้ชิมได้แล้วชิมไปแล้วทางแล้วลูกน้องทางใจลูกน้องอะไรนี่กินได้แล้ว
อ๋อ ถ้าช่าง
ไม่ได้ดิเดี๋ยวลูกน้องเขามองหน้าเอาคือไปสั่ง
<laughs>
น้องบอกเก็บเหนื่อยเว้ยไม่ได้จ่ายตังค์
วันนี้ได้กี่พัน
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ โอ้นี่เก็บกี่คนคะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
3 คน
เยอะ
ยกไม่หนึ่ง
ต้องหารสีนะให้พี่ด้วย
ครับ
<laughs>
<laughs> โอเคเปล่า เก็บ3 คนแต่พี่ต้องได้ด้วยโอเคเปล่า
51 46
สายตา
โหหนักนะเนี่ยกี่กิโลคะทั้งหมด
ติ
ตะกร้า 20 กว่าโล
20 กว่าโล 20 กว่าโล
22
20
22
23 โล
กิโลได้กี่ตะกร้า ไม่รถลุงมันทุกหนักนะเนี่ย
เดี๋ยววันเก็บแต่เขาเบี้ยที่บ้านได้มากกว่านี้
โอ้ยต้อง มันต้องทุบงี้อ่ะ
เหรอคะ
มันต้องทุบแบบนี้เลย
ที่บ้านเราเก็บได้มากกว่า ต้นยาย
นี่ต้นนี้อีก
เออเก็บออกจากต้นใหม่ๆมันก็หวานนะ
เดี๋ยวจะให้คนนั่งซาเล้งเขาไปเที่ยวไหน โน่นไปถึงนู่นเลยนะ
<laughs>
มากเลย
ไปนู่น
ซาเล้งนั่งไปได้ไหมอะ
เข้าไปข้างในเลย
ฮะ
นั่งได้นะ
นั่งซาเล้งไปไหน
เป็นยา
พื้น
ซาเล้งไป
พื้นมันไม่ติดหล่มใช่ไหมคะ
ไม่ติดหรอก
ซาเล้งเข้าไปได้ใช่ไหม
ไม่ติดหรอก
ไปได้เหรอ อุ้ยดีจังเลยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพื้นมันจะดินแข็ง
นี่เยอะมากนี่คันนี้
อืม
และเรือนู่นตุกทุเรียนนู่น
อันนี้มันทุกทุเรียน
ตุกทุเรียนตุกขนุน
ทุกทุเรียนใน
แล้วก็ขายกัน
ทุเรียนขนุน
สวน
มันเปลี่ยน
เข้าไปในสวนเลยใช่ไหม
เขาวิ่งไปทัวร์หมดแล้ว
อืม
วิ่งไปทัวร์ไม่ล็อกคนไม่ไหวหรอก
อืม
อืม
อันนี้คือเรามีที่ส่งแล้วใช่ไหมคะเราไปส่งลงใช่ไหมคะเราไม่ต้องไปนั่งขายเอง
ตรงลงมีไม่ได้ไปเลยอะถึงก็เทปหัวกลับบ้าน
อร่อยดิ
อืม
ถึงก็ช่างเราเทปหัวเรากลับบ้านนะ
กินแล้วเพลินนะพวกเนี้ย
หวาน
แต่ว่ามันแก้ร้อนในได้ไงเรากินทุเรียนเยอะเราต้องกินมังคุดเนี่ย
สองกายกขึ้นนิดนะ
ใช่
อืมเขาให้กินด้วยกันไง
เนาะเจเนาะ อ่า
กินทุเรียนแล้วต้องกินมังคุด
เอาไอ้เปล่า
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เดี๋ยวยกขึ้น 2 1 บวก 9 0
ครับเกิดกาแฟ เนี่ยสามคนเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็มาเที่ยว
คนนี้อยู่ต่างประเทศ <laughs> เพิ่งรับจากสนามบินมาเลย
คนนี้อยู่มาเก๊า
อืม
ใครจะไปเที่ยวมาเก๊าเนี่ยติดต่อคนนี้ได้นะ
เราไปทำงานที่นู่นมาเก๊าได้นะ
<laughs>
ที่จริงอะเจ๊กับลุงไปเที่ยวได้นะหนูพาไปได้นะ
โอ้ยมากไปละ
ถ้าอยากไปเที่ยวมาเก๊า
เหลือไหลแหง
เดี๋ยวหนูพาลุงเดินเที่ยวชมคาสิโนชมเฉยๆ <laughs> ชมเฉยๆ
ไปเที่ยวได้อย่างเดียวคือไปแข่งบอล ก็ไปเที่ยวห่างนิดๆหน่อยๆไปได้แต่ไปต่างประเทศไป
อืม
แล้วไม่ค่อยชอบเลย
ลุงเคยไปมั่งยังคะ
ไม่เคยอะ
ไม่เคยเหรอ
บินเครื่องบินไม่เคยอะ
อันนี้คุยอยู่เปิดป่ะน่ะ
เปิด
เปิดทำไม
ต้นอะไรคะ
เนี่ย
ต้นสักใช่ไหมคะ
สักอีก
อ๋อนั่นสักเนาะ
โอ้ยเราปลูกสักไว้ทั้งข้างล่างรุนมาก
ด้านนู้นนะคะ
อยู่บ้านนี่เป็นหลังๆสักยาย
อ๋อ ตรงนี้ เนื้อที่เยอะไหมคะ
47 ไร่
ตรงนี้47ไร่ ทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุเรียนกับขนุน
เดี๋ยวก็ขนุนมังคุด
มังคุด
ลองกอง
ลองกองด้วยนะคะ
ลองกองด้วย
ลองกองนี่เราตัดไปยังคะ
ยังเลยยังดูที่เตะไปไทย ไปเดินดูได้
อ๋อลองกองยังลูกเล็กอยู่นะคะ
ยังลูกที่ตัวหัวมือ
ก็แสดงว่าเราเก็บมังคุดเสร็จแล้วก็คิวต่อไปก็เป็นลองกอง
เก็บกอง
อ๋อ หมดฤดูผลไม้นี่เดือนไหนคะที่ไม่มีทุกสักอย่างเลยพฤศจิกาได้ไหมคะ
อีก 2 เดือนนะ
เอ้ย อีก2 เดือนมิถุนานี่มิถุนากรกฎาสิงหาใช่ไหมคะปลายสิงหาใช่ไหมคะ
กี่เดือนละ อีก2 เดือนหนาแล้วดับไปเดือนนี้ไปอีกเดือนน่ะ
ไปอีกเดือนหนึ่งสิงหา ไปอีกเดือนหนึ่งคือเดือนสิงหา อีก2 เดือนอ๋อถุงเงินเก็บมังคุดเสร็จแล้วยังเหลืออีกอย่างหนึ่งลองกอง
ไหนอะ
ลองกองออกช้า
อยู่ตรงไหนอะลองกองมีเหรอที่เนี้ย
โอ้ยมีมาก
ตรงนี้ของเขา
ตรงไปนี่นะคะ แต่เขายังลูกเล็กอยู่ใช่ไหมคะเจ๊ อ๋อเดี๋ยวไปดูลองกองกันค่ะ <laughs> จะเด็ดถึงหรือเปล่า ทุเรียนเก็บไปสองรอบแล้วนะคะก็เหลือรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายก็คือปลายเดือนนี้ค่ะที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือจะบางตาเพราะว่าเก็บไป2รุ่นแล้วนะคะ รุ่นที่3ก็ ปลายเดือนนี้ค่ะ สิ้นเดือนมิถุนานี่เห็นไหมคะเห็นลูกทุเรียนไหม สิ้นเดือนนี้สุก นี่ ดูค่ะผู้ชมค่ะ
ขวาได้หน่อย ขวาหน่อยขวา
เราพาผู้ชมเดินเข้ามาลุยเข้ามาเพื่อว่าจะมาดูต้นลองกอง มาดูผลลองกอง นี่ไงลองกอง อันนี้ลองกองหรือมังคุดเนี่ยต้นเนี้ย
ลองกองจ้า
ต้นใหญ่ๆเนี่ยนะเธอ อุ้ย ถุงเงินเธอมาดู อุ้ยเธอเนี่ย แต่ว่าลูกเขาไม่ใหญ่ อุ้ยเราไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้ามากล้อง GoPro เวลามาถ่ายมืดๆเขาจะมืดมากอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยผู้ชมเห็นไหม ลองกองเต็มเลยเนี่ยกำลังออก เนี่ยเธอกำลังออกอ่ะ นี่ไงเธอเอากรรไกรมาตัดเนี่ยตรงนี้ตัดได้เนี่ย เนี่ยตัดได้เธอตรงนี้ตัดได้ ดกมากดกมาก ผู้ชมค่ะเห็นไหมคะเนี่ย นี่ตัดยังตัดไม่ได้เขายังไม่แก่จัด
นี่ลองกองนี่ดกมาก
อุ้ยหวานเจี๊ยบเลยถุงเงิน
ที่เขาให้เด็ดให้ตัด
ฮะ นี่มาตัดเอาเนี่ยมาตัดเอา
ให้มาตัด นี่
หวานจ้ะ
โอ้นี่นี่นี่ นี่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 
นี่เธอตัดเอานี่พอเอาแค่นี้พอเพราะว่า
นี่
เขายังไม่แก่จัด
ต้องตัดใช่ไหม ต้องตัดใช่ไหม
เอาตัดเราจะถ่าย
เดี๋ยวเราปิดโทรศัพท์อ่ะ
นี่ตัดอันนี้พอ
โอ้โหยังไง
เพราะว่าเขายังไม่แก่จัดเนี่ย
อันไหนแน่ล่ะ
นี่อันเนี้ย กับอันเนี้ย แค่นี้พอ ตัดไปพอกิน
เธอต้องตัดยังไง มันยังไงที่ถึงสุดอ่ะ
เธอไปตัดเธอทำไมเธอจับกรรไกรแบบนั้นนะ
เดี๋ยวซี่ก็ต้องเอาอันนี้เข้ามาที่มันไม่เข้าไม่ได้ไงแล้วเนี่ย มันจะตัดตรงไหนได้เธอตัดที่แล้วอ่ะ มันดูที่เนี่ยมันรูป เดี๋ยวนี่ยัง
โอ้ร่วงหมดแล้ว
หมดแล้วกู
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเพราะว่าลูกมันยังไม่ใหญ่จัด แต่มันสุกแล้วล่ะ โอ้โหดกมากผู้ชม เนี่ยแล้วเธอดูกิ่งนี้สิกิ่งเนี้ยเขากำลังออกใหม่ เนี่ยพูดถึงอ่ะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาจะโตกว่านี้ไงเธอ
ปลูกรวมกันได้ฮะ
ปลูกได้หมดเนี่ยเห็นไหมช่อดอกเนี่ยเห็นไหม
อืม
เต็มเลย
อืมใช่
เนี่ยเธอดูช่อดอกสิ โอ้โห
อุ้ยต้นเป็นอย่างนี้เหรอ
เต็มเลยต้นใหญ่มากเลยเนาะเหมือนต้นเงาะนะเธอเนาะ
อืมนู่นก็ต้น อย่างโน้นอะเรียงอย่างโน้นอะ
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
นู่นก็ใช่นะนั่นยังไม่มียังไม่ยาว
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเราชิมแล้ว
หล่น
หวานเจี๊ยบ ที่จริงอ่ะ เก็บจากต้นใหม่ๆอ่ะมันจะเปรี้ยวนี่หวานอ่ะ
เหรอ หวยตก
เป็นไงเลยเนี่ย <laughs> ค่ะยังไม่เคยเห็นทุเรียน มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ เนี่ยดู ผู้ชม นี่ค่ะดูเนี่ย
หวานอยู่เถอะ
นี่ดู
เออทำไม
ขนาดลูกยังไม่เป่งมากนะ อีก2 เดือนน่ะหน้าผลไม้หมดอ่ะ ลองกองจะต่อจากมังคุด วันนี้เดินทางมากัน3 ท่านนะคะไปรับเพื่อนที่สนามบิน รับเพื่อนที่สนามบินแล้วก็ ตรงมาระยองเลยค่ะ ได้คนละเท่าไหร่
โอ้
คนละ1,000 กว่าเหรอหารให้พี่ด้วยเปล่า <laughs> โอ้ยดีจังเลยอ่ะแต่ก็ยังว่าแหละหน้าคือหน้าที่จะได้เงินก็คือหน้าผลไม้เนาะ
หวาน
มันไม่มีรายได้ทุกวันอยู่แล้ว คนงานเก็บมังคุดวันนี้ได้คนละพันกว่าค่ะ
เจ๊ก็บอกว่ามันยังไม่ลืมต้น
ขนาดยังไม่ลืมต้นยังหวาน
อ่านความคิดใช่ไหมคะ มาดูค่ะผู้ชมขาเนี่ยได้มังคุดมาเนี่ย เก็บจากสวนแล้วอร่อยมากเลยค่ะหวานเจี๊ยบเลยขณะเขายังไม่ลืมต้นนะมังคุดนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ
สี่ห้าหก
หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้ว
หกจริง
เปลือกของเขานะเอาไปตากแห้งแล้วก็สามารถเอา
จริง จริงเขาบอกให้ดูที่ตูด
ไปทำเป็นถ่านหุงข้าวได้ แล้วก็ สามารถไปสกัดเป็น เวชสำอางได้เลยนะคะสรรพคุณเยอะมากเลยมังคุดนี่ถือว่าเป็นราชินีผลไม้เลยนะคะแก้ร้อนในสารพัดประโยชน์ค่ะถ้าใครสงสัยนะคุณสามารถ search เข้าไปใน Google ศึกษาได้เลยนะคะมังคุดเนี่ยมีประโยชน์มากบอกเลย
ต้นยังดึกลูกเยอะแยะ
สุดยอด หวานเจี๊ยบ
อืม เดี๋ยวเก็บได้อีกเยอะ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะตามกันต่อนะคะกับ EP ต่อไปค่ะแลนแลนพาเที่ยวจะพาผู้ชมทางบ้านไปเที่ยวที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ